โอ้ย สวยมาก สวยค่ะสวย สวัสดีเพื่อนๆนะคะวันนี้เราก็มาอยู่กันในป่าเห็ดอีกแล้วค่ะมาเก็บเห็ด เดินมาก็มาเจอกลุ่มแรก ไม่ใช่กลุ่มแรกดอกแรกเลยค่ะ ตัวนี้เห็ดหนังไก่ ได้ไหมหนอ โอ้โห โดนสารพัดจะแทะแล้วค่ะ พอได้ไหมเนี่ย โอ้โห ไม่เหลือไว้นี่แหละค่ะ ไม่เป็นตาเนาะเดี๋ยวแต่เห็นด้านบนอีก สองสามดอก ได้บ่เนาะ ดูใกล้ๆสิโอ้ยดอกใหญ่ซะด้วย เรามาช้าเกินไปโอ้ย นี่ค่ะสวยอยู่ อือหือ ไม่เอาดีกว่าเนาะโดนน้องทากแทะไปสารพัดละ ไว้นี่ละค่ะไว้ต้องทากแทะต่อ เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในค่ะเดี๋ยวตามกันไปเลยจ้า มาเจอกลุ่มแรกแล้วค่ะนี่ เยอะอยู่ โอเค พอได้พอได้ แล้วก็เห็นเห็ดเหลือง เนี่ยนะ อยู่ด้านหน้า โอ้ยนี่สองดอกโอ้ยจะได้ไหมเนี่ย ดอกใหญ่มาก ปาติโท โอ้ยน่าจะได้อยู่นะ โอ้ยขายาวสุดๆ โอ้ยน่าจะได้อยู่ ดอกใหญ่มาก ด้านล่างมันจะเน่าค่ะโอ้ยเน่า เน่าค่ะเสียดายมาก ได้ดอกเดียว โอเคอยู่ ไปไปเดี๋ยวไปต่อกันเลยค่ะ มาเจอกลุ่มนี้แบบสุดๆเลยเดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อน นี่ค่ะที่บอกว่าโอ้โห สวยสุดยอด อ่อนๆอยู่เลยค่ะ อุ้ย สวยมาก อ่อนๆอยู่เลย ได้อยู่แบบนี้อ่อนๆอยู่ค่ะ ไปเดี๋ยวไปต่อ เห็นอยู่ด้านนู้นอีกจุ้มหนึ่งละจุ้มใหญ่ซะด้วย ตัดขาหน่อยดีกว่า โอเค นี่ ขายาวสุดๆ โอ้ยไม้เกี่ยวมือ เดี๋ยวใส่ถุงมือหน่อยดีกว่า ต่อเลยนี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ว้าติโทกลุ่มนี้ สวยๆ โอเคได้ละ อยู่ตรงทางเดินเลยค่ะตรงนี้ ฝนตกเรื่อยๆค่ะดอกก็เลยใหญ่ โอเคสวยอยู่ แล้วก็มีด้านหน้าอีก จุ่มหนึ่งจุ่มหนึ่ง ไปด้วยสองดอกนี้ อันใดที่มีแบบว่าหญ้าติดเยอะ เดี๋ยวจะเอากรรไกรตัดอีกทีเราแต่ดอกสวยๆเนาะดอกแบบว่า เล็กๆจัดไม่เอา บาดมาเจอกลุ่มนี้ สุดๆเดี๋ยวนะ เก็บสองดอกข้างล่างนี้ก่อน นี่ค่ะโอ้ยแต่เริ่ม เริ่มจะแก่เยอะแล้ว ได้ไหมหนอ เก็บสองดอกน้อยนี้ก่อน ได้ไหมเนี่ยอุ้ยได้อยู่ค่ะ พอได้เอากล้องไหล เออ ยากจริงๆตัดอย่างนี้เลยค่ะ เพราะมันอยู่ตรงนี้มันไอ้นั้นบ่ได้เลย มันตั้งกล้องบ่ได้เพราะมันอยู่ตรงมุม มุมอับ เป็นช่อเลยค่ะ ดู โอ้ยได้อยู่ ดอกนี้เน่าไม่เอา โอเค ไปไปต่อค่ะ งามมากดอกนี้ อือโอ้ยสวย สวยค่ะสวย งามงาม โอ้โห ป้าติดโท สวยจ้ะได้อยู่ได้อยู่ โอเคได้ เจออีกกลุ่มหนึ่ง โอ้ยหอบเลยค่ะเพื่อนๆตะกี้เดินขึ้นเข้ามา โอ้ยมีตายแล้วด้วย นี่ค่ะ เลือกแต่ดอกโอเคโอเค โอ้ยดอกใหญ่อยู่นะคะเนี่ย อืม ได้ไหม โหใหญ่มาก จะเน่าแล้วเอาไปด้วยค่ะได้เก็บแล้วเนาะ ดอกนี้ก็ใหญ่ ไม่เสียแรงปีนเขาขึ้นมาดู โอ้โห ขาใหญ่สุดๆ แล้วก็มีด้านหลัง หน่อยนึง ขายาวมาก อุ้ยเน่าค่ะดอกนี้ไม่เอา เสียดาย ตรงทางเดินเลยค่ะ โอเค เกือบมองไม่เห็น ลิงงอนต้นลิงงอนบังค่ะ เกิดกับป่าลิงงอนเลย พอได้พอได้ มีอีกไหมโอ้ลิงงอนเยอะอยู่ค่ะป่านี้ เจอเห็ดหนังไก่ ได้ไหมเนี่ย โอ้ยน่าจะได้อยู่นะ โอ้ยได้อยู่ค่ะเราไปรวมกันที่อยู่บ้าน นี่ แล้วก็ด้านหน้าเห็นเห็ดดำอยู่ สามสี่ดอก ได้ไหมอุ้ยน่าจะได้ค่ะงามอยู่ โอ้ยงามอยู่นะคะเนี่ย โอเคได้ได้ มาเจออีกหนึ่งกลุ่มย่อยๆค่ะ ได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยเห็ดสวยค่ะเห็ดป่านี้ ได้ กลุ่มนี้ดอกไม่ใหญ่แต่พอได้ค่ะ จะเลือกแต่ดอกใหญ่ๆเนาะ ฝั่งนี้ โอ้ยเล็กกระจุ๋มกระจิ๋มไม่เอาดีกว่า <laughs> เจอเห็ดเหลืองหนึ่งดอกอยู่ดอกเดียว ดอกเดียวดูดี เหงาเลย เจอสองดอก โอ้ยหลายดอกอยู่ เหมือนจะเน่าเหมือนกัน ได้ไหมเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ พอได้ค่ะเอาไปด้วย นี่ พอได้ สองดอกแต่ด้านหน้าโอ้โห ได้ไหมหนอ แกจัดบ่เอาดีกว่า ไว้นี่ละค่ะ แล้วก็ด้านหน้าอีกโอ้ยหลายดอกซะด้วย ได้ไหมเนี่ยโอ้ยเอาไปเก็บละดอกเดียว สวยค่ะสวย ได้อยู่ได้อยู่ ไปเห็ดอยู่ด้านหน้าอีกหน่อยนึง เจออยู่นิดหน่อยเอาไปด้วยค่ะ ขาไม่ยาว แต่พอได้ ชุบ ไม่เอาทุกดอกเนาะจะเลือกเอาเป็นบางดอกเอาค่ะ กลุ่มนี้สุดยอดเลย ขาไม่ยาวเลย แต่ก็พอได้ค่ะดู เดี๋ยวมีด้านบนอีก อืม อู้ช ตรงนี้เป็น ทางลาดชันเลยค่ะ ยืนยากมาก โอ้ชิบ เล็กมากไม่เอาค่ะตอนนี้ ชุบเออ ขาสั้นจริงๆข้างล่างก็เพียบเลยเอาดีไหมเนี่ยขาสั้นมากเลยอะ เลือกเอาก็แล้วกันเนาะ หญ้ามอสมันบ่สูงค่ะ อุ้ย พอหญ้ามอสไม่สูงเห็ดมันก็ ไม่สูงเหมือนเห็ดมัน เวลามันอยู่กับหญ้ามอสสูงมันจะแข่งกับหญ้ามอสคือ แข่งกันออกมา สูงๆเพื่อรับแสงแดด พอมันอยู่ในหญ้ามอสที่เตี้ยๆข้ามันก็จะเตี้ย จะบอกว่าลำต้นมันก็จะเตี้ยค่ะข้ามันก็จะบ่ค่อยยาว อุ้ยข้างล่าง จุ้มหนึ่งได้ไหมเนี่ย ปาติโทขาไม่ยาวเลย เอาเป็นบางอันก็แล้วกันเนาะ อันที่ไม่ได้ไปก็ไม่ต้องน้อยใจแล้วนะลูก <laughs> โอเค ไปไปไปต่อค่ะ มาเจอเห็ดเหลืองสามสี่ดอกตรงนี้โอ้ดี โอเคอยู่ค่ะ ดีอยู่ นี่ อุ้ยหลายดอกอยู่นะคะเนี่ย พอนั่งลงอุ้ย ค่ะ ได้อยู่ได้อยู่ ขึ้นไม่ได้ โอเค อยู่ตรงหิน นี่เกือบจะมองไม่เห็น จะพานอยู่แล้วค่ะตะกี้นี่ นี่ ได้อยู่ แล้วก็ หลบอยู่ด้านหลังหิน ชุบ ได้ไหมอ๋อพอได้ โอเคค่ะ ตรงนี้อีกหนึ่งดอก นี่เสียชีวิตไปแล้ว เจอกลุ่มนี้ ได้ไหมเนาะ ได้อยู่ค่ะ อุ้ยสวยอยู่นะคะเนี่ย ได้ได้ แล้วก็มีด้านหน้าอีกหน่อยนึง โอเค ได้ได้ เดี๋ยวตัดขากลุ่มนี้เลย โอเคนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมช่องแอ๋วศรี Sweden อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็จะได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ